ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มาขอกับช่องใต้ชาแนลอีลิรจ้าอยู่ทูบไทยทุงงานเมื่อนี้เนาะบังเอืดบามาจากทุละเนาะทุกคนกะเลยแหวกเก็บปากกเดาเบิ้งพี่น้องปากกเดางามบ่งามบ่โอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าปากกเดาพี่น้องเลยกำลังเดินทางกลับเพือนแหวกเก็บปากกเดาก่อนเนาะทุกคนวันนี้เฮาก็ะสีปาพี่น้องไปกันเลยเดินทางกลับกลับกับเฮียนกลับเฮียน พี่น้องเลยป้ากระดาวกโอ้ยขวบเป็นขวบเลยขี่ไม่บัได้เดี๋ยวป้ากระดาวไปล้นเหมือด <laughs> หะะ้ยี่นอนบพะก้าเดาปะชินยแตกะตาตุดแล้ว <laughs> แล้วนจะจ้ะทุกตอนนี้มันกําลังจะ <c oughs> มันกําลังจะเหียแล้วมันเริ่มดูจกกักรตาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิงบ่งเบ,งบงอยงเบงยางลายดุก๊กดุกพี่น้องเนี่ยปกกะดาวบานเฮ่าอันนี้คือใหม่ๆสดๆนะจากไ้จากนาจากไ้จากสวนงา,านมันลงกอนเขียวกะจเเกีเรื่อยพี่น้องเนยป้ายเฮากันเดินทางต่อนี่ก็คือบรรยากาศบานเฮ่าเนาะ ก็ทำใงหน่อยไ,ได้กินฮอทบานกันสิได้บรรยากาศนะคือบรรยากาศบานท าามันจะประมาณนี้เมืนวกระลนะดูนี่บรรยากาศนี่มันกะไลเลยลูกลานกานาัแลวนเป็นพวงเลยบนตายก่รอเอแลนมาบวย่อมยานเลยไปรถนี้ <c oughs> โอ้ยขบา,า,า,าปุมลาแีรอเโอเแลนะ้วทุกคน็ <c oughs> คนจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเบิงเบื้งลัดขึ้นรถนํา ไอหนอไอมุมมับมุมมับมุมมับแรงตัตักตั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 ว้าไปสายไปจไปสายตกหล่นแล้วนาะมันด้หลุกูดิอย่าเพ่าที่อันนี้ยังอันนี้หน่อยๆ่ใหญ่โอ้ยผู้ใหญ่กับปันนี้ผู้น้อยกับปันนั่นโอ้โจะขับรถยังไงนี่ก็อดกๆอดกอดกลูกก็อด